สวัสดีครับ พี่ชื่อกิติพัฒน์ จิรกิจวิวัฒน์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่จิวก็ได้ครับ เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยพายัพนะครับ จบสาขาการเงินและการธนาคารระดับปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ปริญญาโทในสาขาบริหารธุรกิจ MBA นะครับ เคยได้รับโอกาสนะครับจากมหาลัยพายัพให้ได้รับตำแหน่งศิษย์เก่าดีเด่นนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็เป็น1ใน 40 ของพายัพฮีโร่ที่เคยจัดแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับ ปัจจุบันนะครับพี่ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสปานะครับในจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีทั้งหมด 3 สาขานะครับทำมาแล้วประมาณ 10 กว่าปี เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็สามารถที่จะพัฒนาธุรกิจให้มาเป็นสปาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และได้รับรางวัลมากมายทั้งระดับประเทศและระดับสากลนะครับ จริงๆอยากบอกน้องๆว่าการเรียนในมหาลัยนะครับ มันคือโอกาสในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับ ไม่ว่าเราจะเรียนอยู่ที่ไหน เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องจบหรือมาทำงานในสาขาที่เราเรียนมา พี่อยากยกตัวอย่างตัวเองนะครับว่าเรียนปริญญาตรีสาขาการเงินนะครับ จบโทการตลาด แต่มาทำสปาโดยทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยมีความรู้ทักษะด้านนี้มาก่อน ด้วยความที่เราสนใจค้นคว้าแล้วก็ใฝ่หาความรู้ด้วยตัวเราเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้เป็นวิทยากรให้กับผู้ประกอบการธุรกิจสปานะครับทั่วประเทศทำมาแล้วหลายปี อยากบอกน้องๆว่าในการทำธุรกิจนะครับ Key Success ของพี่นะครับในการทำธุรกิจก็คือการสร้างความแตกต่าง ขอย้ำนะครับ การสร้างความแตกต่างในทุกมิติ ไม่ว่าในการทำงานระดับตั้งแต่ระดับล่างจนถึงบนนะครับ แล้วก็ในทุกส่วนของการบริหาร จริงๆในวันนี้น้องๆอาจจะยังไม่ต้องมองว่า ในอนาคต เราจะต้องทำงานยังไง แต่อยากให้น้องๆมองเรื่องความแตกต่างเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง ตัวอย่างเช่น ในขณะที่น้องๆเรียนอยู่เนี่ยครับ น้องๆเห็นร้านกาแฟ มีฝันว่าอยากเปิดร้านกาแฟ เราลองถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเนี้ยเราจะสร้างความแตกต่างอะไรให้กับร้านที่เราไปซื้อทุกวันนี้นะครับ เป็นการฝึกฝน ตลอด 4 ปีพี่เชื่อว่าถ้าจบไปจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ออกมาเป็นผู้ประกอบการ หรือเป็นพนักงานในธุรกิจ ที่ดีได้ครับ อยากฝากถึงน้องๆนะครับในการใช้ชีวิตตลอด 4 ปีในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ฝากไว้ 4 ข้อนะครับว่าจากประสบการณ์พี่เองเนี่ยการที่พี่จบมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเพื่อนๆด้วยนะครับดังนั้นการที่เราใช้เวลาอยู่ในมหาลัยเนี่ยเราควรจะมีสังคมมีกลุ่มเพื่อน แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยแหละครับช่วยให้พี่จบมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนหรือการที่ติวกันก่อนที่จะสอบเพื่อนๆมีส่วนมากเลย ข้อที่2นะครับก็คืออยากให้ใช้เวลาในห้องเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่าคิดว่าเข้ามานั่งฟังตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างแล้วค่อยจะกลับไปติดตามหรืออ่านทีหลังเนี่ยอันนั้นจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ ให้ใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพที่สุดในห้อง แล้วไปเพิ่มเติม จากการ อ่านหรือหาข้อมูลเองเพิ่มนะครับ ในข้อที่ 3 นะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ การมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราสามารถหาประโยชน์จากมันได้เยอะนะครับ อย่าใช้เวลาให้มันหมดไปกับมือถือ แต่ให้เอามือถือเนี่ยมาสร้างประโยชน์ต่างๆนะครับ เช่นหาข้อมูลในการเรียนในการทำรายงาน หรือหาข้อมูลที่จะวางแผนในการทำธุรกิจหลังจากที่เราจบไป สุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือระหว่างที่เรียนเนี่ยก็อยากให้น้องๆหาเป้าหมายในชีวิตไปด้วย ว่าอยากจะจบไปแล้วเนี่ยอยากเป็นอะไร อยากเป็นพนักงานในสาขาหรือหน่วยงานไหน หรืออยากเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจแบบไหน ซึ่งพี่ได้บอกไปแล้วว่า ถ้าเราสนใจสมมุติว่าที่เราอยากเปิดร้านกาแฟเนี่ยก็ให้ลองสมมุติตัวเองว่าเราเป็นเจ้าของร้านกาแฟ แล้วเราจะสามารถที่จะพัฒนาหรือสร้างความแตกต่างอะไรให้กับธุรกิจนั้นๆได้ครับ